และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการที่จะทำให้เรามีโคเอิล ก็คือการ แลกของกับสายข่าวนะครับ ของดิกวิลสันนะครับ ถ้าเราดูนะครับว่า ของไหนที่แลกแล้วขายแล้วมันไม่ขาดทุน สิ่งนี้สามารถทำให้มีโคเอิลได้เหมือนกันครับ 5 ชั่วโมงมันจะรี1ครั้งนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะชอบมาดูตลอด บางครั้งก็ได้กุญแจ บางครั้งก็ได้ของที่มันแพงๆครับ ได้อยู่ ในสายข่าวตัวนี้ การแนะนำทุกคนนะครับ ให้เข้าไปดู ตลอด และนี่ก็คือขยะที่ผมฟาร์มเก็บไว้นะครับ ถ้าทุกคนดูนะครับ ราคามันอ้างอิงมัน 2,000 3,000 1,000 ประมาณนี้นะครับ แต่เราขายราคาจริงๆมันเยอะกว่านั้นนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผม